ออกงานอีเวนต์ครั้งใดเป็นต้องสวยเลิศตลอดเลยนะคะสำหรับสาวปอย ตรีชฎา ที่ไปรับรางวัล Thailand Headline คนไทยที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีน แถมงานนี้เจ้าตัวยังเผยอีกด้วยว่า ติดอันดับบุคคลที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลก และยังเป็นคนไทยคนแรกอีกด้วย ซึ่งสาวปอยเองก็รู้สึกดีใจมาก เพราะที่ผ่านมาตั้งใจทำทุกอย่างมาโดยตลอด ก่อนจะเผยถึงประเด็นหวานใจคนใหม่ ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาดูแลกันค่ะ
ไม่มีเวลาเลย ก็เลยจึงแบบไม่รู้ จะทำอย่างไรกับ ความสัมพันธ์แบบนี้อะค่ะก็ได้ทำในสิ่งที่ เรารักแล้วก็ได้ทำให้ดีที่สุดเต็มที่ในศักยภาพที่เรามี แล้วก็โชคดีที่มีครอบครัวและมีคนไทยเนี่ยคอยแบบเหมือน support เราตลอดเวลาค่ะใช่อีกรางวัลนึงก็ภูมิใจเหมือนกันนะคะก็คือ The Most Beautiful Face the World นะคะคือปีที่แล้วที่ปอยก็ได้ชิงแต่ว่าปีนี้เนี่ย ดีใจมากที่ได้รู้ก่อนว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีเพื่อนคนไทยหลายๆคนช่วยโหวตด้วยอะค่ะก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่ได้เป็นเหมือนตัว
มันเป็นงานที่ไหนคะ
เป็นงานของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจัดมาเกือบ30ปีอะค่ะโหวตกันเสร็จประมาณ ว่าน่าจะคริสต์มาสแต่ไม่มั่นใจค่ะ
เห็นว่ามีคนไทยแค่ไม่กี่คนด้วยที่ติด
ลุ้น
มีคนเดียวค่ะปีนี้ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะแค่นี้ก็รู้สึกมันเหมือนแบบเกินหวังนะคะ